นายณภัทรเคลื่อนไหวทันที หลังลือคบกับใบเฟิร์นจริง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ทำเอาแฟนๆ เชียร์ให้เป็นคู่จริงสำหรับนายณภัทรกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เคมีมันเหลือล้น แถมแม่หมูแม่ฝ่ายชายยังเอ็นดูสาวใบเฟิร์นมากๆอีกด้วย ต่อมาหนุ่ม กรรชัย พิธีกรร่วมตัวพ่อ ว่าตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะเจ้าตัวก็สนิทกับทั้งวินเมธวิน และนายณภัทรมีความสนิทสนม อาจจะพอรู้อะไรบ้าง จากนั้นหนุ่ม กรรชัยก็ได้หลุดปากออกมาว่าลำบากใจจะพูด กลัวเดี๋ยวคนเขวี้ยงกระดูกให้ เกรงว่าจะหอนกระแส บอกนายณภัทรหลีกทางไม่น่าจะเป็นไปได้นะ จะหลีกทางให้วินมันเป็นไปไม่ได้ และวินก็เป็นลูกชาย นายก็เป็นลูกชายคนโต เพราะฉะนั้นวินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไง ก่อนที่หนุ่ม กรรชัยจะรีบบอกว่ามันหลุดปาก ด้านสาวรถเมล์คนึงนิด หนึ่งในพิธีกรร่วมรายการ ก็ได้บอกเพิ่มเติมว่า แต่คู่นี้แฟนคลับเขาเชียร์กันมานานแล้วนะ ทำเอาหนุ่ม กรรชัยถึงกับลั่นออกมาว่า ก็แล้วจะรออะไรก็เฮสิ แต่รอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า แต่ผมอยากให้ทั้งคู่เป็นแบบนั้นแหละ หนุ่ม กรรชัยก็ทิ้งท้ายว่าให้ไปถามฝ่ายชายด้วยคำถามว่า นายครับมีข่าวว่าสถานภาพมันเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าครับ ก็ต้องไปถามนายกับใบเฟิร์นเขาเอง แต่อย่าเพิ่งไปดีใจ ต้องไปถามเขาเอง ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาโพสต์ต่อว่า ก็คบกันจริงอะแหละ สบายใจกันยัง ส่วนร้องไห้อยู่ ไม่ทำมาหากินแล้วนะ แฮชแท็กวันนี้อีพิมพ์ไม่มีผัว หลังจากที่หนุ่ม กรรชัยหลุดสถานะใบเฟิร์น นายณภัทรออกจากสถานะ friend zone แล้ว ชาวเน็ตก็ฮือฮากันใหญ่ว่าแค่หลุดโป๊ะหรือเป็นเรื่องจริง ล่าสุดเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ไม่รอช้า เข้าไปส่องไอจีของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก็พบว่าทั้งคู่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร มีแต่นายณภัทรที่เคลื่อนไหวสตอรี่เป็นคลิปออกกำลังกายเท่านั้นจ้า ขอขอบคุณนายณภัทรข่าวใส่ไข่ เจ๊มอย108และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ